มาถึงสเก็ตข่าวส่งท้ายครับ ไปกันเลยครับต่อกันเลยที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ ก็เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทำการเกษตรนะครับ กรมพัฒนาที่ดินก็เลยจัดตั้งธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นครับที่บ้านดอนตะโนดอำเภอค่ายบางระจันแห่งนี้ครับ
อำเภอค่ายบางจันนี้นะครับ
งานวันนี้ได้รองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินครับคุณเข้มแข็งยุติธรรมดำรงมาเป็นประธานเปิดให้
ให้กับธนาคารปุ๋ยอินทรีย์
และก็เหมือนงานอื่นๆครับมางานเปิดแบบนี้ก็จะมีการแสดงของน้องๆนักเรียนที่วันนี้มาสร้างสีสันบอกว่าจะมาเล่นละครแล้วก็ใช้เพลงประกอบด้วยแต่ละคนก็จะรับบทบาทแตกต่างกันไปครับ เขาบอกว่าเมื่อเกษตรกรเนี่ยใช้สารเคมีฉีดเข้าไปที่สัตว์เหล่านี้ที่ต้นไม้เหล่านี้ครับไหนครับพอโดนฉีดพ่นสารเคมีแล้ว แมลงต่างๆชักดิ้นชักงอขนาดไหนครับ อันนี้แค่บอกๆนะครับแมลงบางตัวครับชักจนตกเวทีเลยครับ
ชีวิตหลังจากใช้
งานนี้ก็ต้องให้พระเอกขี่ม้าขาวครับท่านรองอธิบดีครับนำน้ำชีวภาพมารดพืชผักก็จะกลับมางดงามครับสัตว์ต่างๆก็สดใสร่าเริงเพราะว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ละคนพอโดนน้ำชีวภาพรดเข้าไปครับก็กลับมาสดใสร่าเริงไม่ว่าจะเป็นแมงมุมแบบนี้หรือว่าหนอนครับแหมคลานกระดึบไปทั่วเวทีเลย
Wow.
โอ้โหเล่นกันสมบทบาทขนาดนี้พี่อยากจะแจกตุ๊กตาทองให้น้องทุกคนเลยนะครับวันนี้หมดเวลาของสเก็ตข่าวแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ